ฝนตก น้ำท่วม น้ำมันแพง รถติด เรามีวิธี
TRD SMART PAY สามารถชำระค่าเช่า และเงินอื่น ๆ ดูข้อมูลที่ราชพัสดุ การประชาสัมพันธ์ ยื่นคำขอต่าง ๆ และการบริการอื่น ๆ วิธีการสมัครสมาชิก การสมัครสมาชิก กดปุ่มสมัครสมาชิก เพื่อที่จะขอรับพาสเวิร์ดใช้งานเข้าระบบ กรอกข้อมูลส่วนตัวและกดยืนยัน ระบบจะส่ง OTP ไปที่เบอร์โทรศัพท์มือถือของท่าน จากนั้นทำการกรอก OTP เพื่อยืนยันตัวตน การล็อกอินเข้าใช้งานระบบ เข้าสู่ระบบ ระบบแสดงหน้าจอหลักดังรูป วิธีการชำระเงิน การดูข้อมูลการชำระเงิน กดที่ปุ่มชำระเงินด้านล่าง ระบบจะแสดงรายการรอชำระเงิน หากต้องการชำระเงิน กดที่ปุ่มชำระเงินออนไลน์ ระบบจะแสดงยอดรวมและให้เลือกช่องทางการชำระ หากต้องการดูใบแจ้งชำระเงิน ให้กดที่ปุ่มเปิด ระบบจะแสดงใบแจ้งการชำระเงินดังรูป เลือกธนาคารที่ต้องการชำระเงิน กดปุ่มตกลงเพื่อชำระเงิน กรอกข้อมูลของท่านเพื่อให้ธนาคารตรวจสอบ ในหน้านี้แต่ละธนาคารอาจสอบถามข้อมูลไม่เหมือนกัน กดปุ่มตกลงเพื่อเข้าสู่หน้าชำระเงินของธนาคาร เมื่อชำระเงินเรียบร้อยแล้ว ระบบจะแสดงสถานะการชำระเงินของท่าน ที่เมนูประวัติการชำระเงินโดยท่านสามารถดูรายการชำระเงินย้อนหลังได้ดังรูป